4 เรื่องที่รู้สักนิดชีวิตจะง่ายขึ้น 1. ผิดหวังมาจากความคาดหวัง คนเรานั้นอยู่กันด้วยความหวัง หวังว่าทุกอย่างคงจะดีกว่าเก่า หวังว่าตัวเขาคงจะดีกว่าเดิม แต่ความคาดหวังที่มันมากเกินไปอาจทำให้เราสุขใจได้น้อยลงครับ เพราะไม่มีอะไรที่ได้อย่างใจเราไปหมดทุกอย่าง คาดหวังให้ลูกต้องเรียนเก่งๆ แต่ลูกเรียนแค่ปานกลางก็เลยผิดหวัง ทั้งที่ลูกของเราเล่นกีฬาเก่ง ความหวังนั้นไม่ใช่ความผิดอะไร แต่ถ้าคาดหวังสูงเกินไป ความสุขอาจถูกทำลายลงได้ หวังว่าต้องได้สัก100เต็มเงี้ย แต่พอได้มาแค่ 99 ก็ผิดหวังรุนแรง คิดว่าทำไมอีกแค่หนึ่งเนี่ยมันถึงไม่ได้ จะเห็นได้ว่าขนาดได้ตั้ง 99 เนี่ยก็ยังทุกข์ใจอยู่เลย ลองคาดหวังให้น้อยลง ความสุขจะได้มากขึ้น หรือลองสุขแบบไม่ต้องคาดหวังดูบ้าง หวังมากก็ผิดหวังมาก ไม่คาดหวังอะไรมากมาย ก็สุขได้ง่ายๆ เพราะได้อะไรมากกว่าที่คาดหวัง 2. ต้องจ่ายราคา ไม่มีอะไรฟรีในโลกใบนี้ ถ้าอยากได้อะไรบางอย่างมา ก็ต้องกล้าเสียบางอย่างไป กว่าจะเรียนจบมาไม่ว่าจะระดับไหน เราต้องจ่ายราคากันมาแล้วทั้งนั้น ทั้งค่าเทอมค่าอาหารค่าเสื้อผ้า หรือทั้งเวลาที่เสียไปตั้งหลายปี ต่อให้ไม่ได้เรียนอะไรมาก็มีราคาที่ต้องจ่าย เพราะอาจจะไม่ได้โอกาสเหมือนกับคนที่เขาจบมา เช่น อยากจะรักษาคนไข้ ต่อให้เก่งแค่ไหนเนี่ย ถ้าไม่ได้จบแพทย์มาก็รักษาไม่ได้ อยากสำเร็จอยากรวยอยากชนะการแข่งขัน แค่อยากนั้นไม่มีวันจะได้ ต้องกล้าจ่ายราคาด้วยครับ ทั้งมุ่งมั่นฟันฝ่าเสียสละ ความสุขสบายที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ได้อยากทำ การเรียนรู้การพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา หรือความสำเร็จนานา มีราคาต้องกล้าจ่าย แต่ถ้าไม่รู้หรือไม่ยอมจ่ายใดๆ เราอาจต้องจ่ายแพงกว่า 3. ไม่ศรัทธาในตัวเอง คนที่มีความเคารพตัวเองต่ำ รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไม่มีความสามารถ ไม่มีดีอะไรที่จะไปสู้คนอื่นเขาได้ หรือบางคนถึงขนาดเกลียดตัวเองเลยก็มีเนี่ย สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าขาดศรัทธาในความเป็นตัวเองครับ เช่นตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็ล้มเลิกเป็นประจำ หรือให้ปฏิญาณเอาไว้แล้วก็ทำไม่ได้ หรือสัญญาอะไรกับตัวเองเอาไว้สุดท้ายก็ผิดสัญญา เวลาเราให้คำมั่นหรือคำพูดกับคนอื่นไว้แล้วเราทำไม่ได้เนี่ย เขาก็จะไม่เชื่อถือในคำพูดของเราอีกต่อไป เวลาเราให้สัญญากับตัวเองเอาไว้ แล้วเราทำไม่ได้ เพราะเป็นเช่นนี้บ่อยเข้า เราจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองครับ คนที่เขามี self-esteem ให้คำมั่นสัญญาอะไรกับตัวเองไว้ เขาจะพยายามทำให้ได้ เช่นจะออกกำลังกาย จะอ่านหนังสือ จะลงเรียนคอร์สใหม่ๆ จะลดน้ำหนักเนี่ย เมื่อเขาทำได้แล้ว เขาจะชื่นชมในการที่เขาได้ชนะใจตัวเอง เคารพนับถือตัวเองให้ได้ ก่อนใช้ใครมาน้อมนบเคารพเรา 4. เลิกโยนความผิด บางคนเอาแต่โทษนั่นนี่อยู่ตลอดเวลา ก็เพราะเศรษฐกิจมันไม่ดี ก็เพราะหัวหน้าไม่มีความรับผิดชอบ เพราะชีวิตฉันมันห่วยยังไง มันถึงได้เป็นอย่างนี้ การโยนความผิดก็เท่ากับเอาชีวิตของเราไปยกให้กับคนอื่น ถ้าเราไม่ได้ถือหางเสือหรือจับพวงอะไรเอาไว้ ก็อย่าโวยวายว่าคนอื่นจะพาเราไปในที่ที่เราไม่ต้องการจะไป ชีวิตคือความรับผิดชอบของเราอย่างเต็มที่ ถ้าดีก็ภูมิใจเอาไว้ ถ้าร้ายก็ยอมรับแล้วแก้ไขให้มันดี ไม่ใช่โทษคนโทษสถานการณ์โน่นนั่นนี่อยู่ร่ำไป ไม่มีใครติดหนี้ชีวิตเรา ชีวิตเราก็ไม่ใช่ของใคร หยุดโทษคนอื่นให้ได้ แล้วใส่ใจรับชอบผิดชีวิตของตัวเอง